หนึ่งข้อ สาม นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหนึ่งข้อสามนาทีกับดิฉันนักศึกษาชนพรลอฟู วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในพระธรรมยากอบบทที่สามข้อที่สิบกันนะคะ ยากอบบทที่สามข้อที่สิบคำสรรเสริญและคำแช่งด่าออกมาจากปากเดียวกัน พี่น้องของข้าพเจ้าอย่าให้เป็นอย่างนั้น พระธรรมยากอบในข้อนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องของคำพูดคำจาที่ออกมาจากปาก และท่านยากอบยังชี้ชัดให้เห็นในหลายๆเรื่องในพระธรรมยากอบนี้ แต่ในข้อนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการตักเตือน การฝึกฝนให้บังคับตนเอง ให้ระมัดระวังในสิ่งที่จะกล่าวออกมา อีกทั้งข้อนี้นะคะยังเป็นข้อที่มีความย้อนแย้งกันเลยทีเดียวนะคะ ที่ว่าคำสรรเสริญและคำแช่งด่า แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยกับเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย คำสรรเสริญ เราสรรเสริญพระเจ้า เรานมัสการยกย่องพระเจ้าของเรา เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย แต่ในขณะเดียวกัน ปากที่เราสรรเสริญพระเจ้านั้น เรากลับทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย นั่นก็คือการ แช่งด่ากัน การกล่าวว่าร้ายกัน การทำร้ายกันด้วยคำพูดคำจาที่ไม่ได้กลั่นกรอง อย่าให้เราทุกคนที่จะ คิดตามนะคะ สังคมในปัจจุบันนะคะ แน่นอนว่าคำพูดคำจาที่ทำร้ายกัน ที่อาจจะนำไปสู่การบั่นทอนจิตใจนั้น กลับกลายเป็นเรื่องปกติในปัจจุบัน แต่สำหรับคริสเตียนเราทุกคนนะคะ อย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ ปากที่เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้า ปากที่เรายกย่องพระเจ้าของเรานั้น เราจะไม่ให้ สิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเกิดขึ้น แต่เราจะทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย นั่นก็คือการหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน การกล่าวพระวจนะของพระเจ้าให้แก่กันและกัน การเสริมสร้างซึ่งกันและกันด้วยคำพูดคำจาที่ให้กำลังใจกัน ฉะนั้นนะคะ หนุนใจพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่จะมีชีวิตที่สรรเสริญพระเจ้า มี ชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ใช้ปากของเราที่จะ หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะกล่าวหรือเราจะ พูดสิ่งสิ่งนั้นออกมานะคะ อยากจะให้พี่น้องที่จะ คิดทบทวนแล้วก็ผ่านทางความคิดกลั่นกรองให้ดีๆแล้วก็บังคับลิ้นของเราให้พูดแต่สิ่งที่ดีนะคะแล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะฉะนั้นนะคะในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะไม่ว่าเราจะใช้คำพูดคำจาสิ่งใดก็ตามอยากจะให้เราที่จะ ระมัดระวังในการพูดของเราให้ดีนะคะให้เราคิดเสมอว่าสิ่งสิ่งนี้ที่เราจะกล่าวออกไปนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งข้อ สามนาที